ทำยังไงให้เป็นคนมั่นใจในตัวเองในทุกสถานการณ์ได้รับคำถามนี้นะคะจากเพื่อนๆเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ต่ายเพิ่งเจอหรือคนที่เป็นเพื่อนกันมานานสักพักแล้วนะคะวันนี้นะคะต่ายนะคะทำงานนะคะเป็นแอร์โฮสเตสนะคะอยู่ที่ตะวันออกกลางนะคะรวมถึงเคยทำงานเป็นนักกายภาพบำบัดในโรงพยาบาลมาก่อนนะคะเป็นเทรนเนอร์สอนออกกำลังกายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยอาชีพของต่ายเนี่ยทำให้ต่ายได้พบเจอผู้คนเยอะมากในวันหนึ่งๆนะคะก็เลยนะคะจะนำประสบการณ์สิ่งที่ต่ายได้เรียนรู้มานะคะมา เล่าให้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะที่อยากจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะต่าย list มาประมาณ5ข้อนะคะซึ่งเป็นข้อที่ต่ายใช้เองค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะข้อแรกเลยคือการยิ้มค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าหนังสือเล่มแรกๆที่ต่ายอ่านตอนเด็กๆนะคะต่ายไปอ่านเจอซึ่งมันเป็นคำที่สะดุดมากนะคะ เขาบอกว่าเวลาที่เราออกไปข้างนอกเนี่ยนะคะให้เราคิดไว้เลยว่าเราอยากจะสร้างมิตรหรือเราอยากจะสร้างศัตรู โดยธรรมชาติเนี่ยเราต้องการมิตรอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่มีใครอยากจะมีศัตรูถูกไหมคะมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดเสมอถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเราเป็นมิตรคืออะไรคะคือรอยยิ้มนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะแสดงออกให้กับคนที่เราพบเจอนะคะว่าเราเนี่ยเป็นมิตรนะคุยกับเราได้นะเราไม่เป็นอันตรายนะก็คือต้องส่งยิ้มให้เขานะคะเพราะฉะนั้นข้อแรกเลยนะคะท่องไว้เสมอว่าเวลาที่เราออกไปเจอผู้คนเราต้องการมิตรหรือเราต้องการศัตรูนะคะถ้าอยากได้มิตรเราก็ต้องยิ้มก่อนถูกไหมคะอันที่สองนะคะอย่ากลัวอันนี้ก็ทำยากเนาะถ้าเป็นคนที่ ปกติแล้วไม่ค่อยได้เจอคนแปลกหน้าหรือไม่ค่อยได้พบเจอผู้คนสักเท่าไหร่นะคือการทักทาย ทีนี้แต่จะบอกว่าการกล่าวทักทายก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกมั่นใจในตัวเองเพราะอะไรเพราะว่าบางทีเราไปอยู่ในสถานที่สมมุติว่าอยู่ในลิฟต์นะคะเวลาที่เราต้องประสบการณ์อยู่ในลิฟต์กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันจะเงียบสงัดมันจะแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรถูกไหมคะแต่การที่เรายิ้มให้นะคะคนคนนั้นก็จะรู้สึกสบายใจแล้วว่าโอเคคนนี้เป็นมิตรนะ พอเราทักทาย Hi how are you ถ้าเป็นภาษาอังกฤษถ้าเป็นคนไทยก็สวัสดีค่ะแค่นี้ ง่ายๆมากเลยนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ดู open หรือดูเปิดรับนะคะถ้าเขาอยากจะมีความสนใจอยากจะคุยต่อเขาก็จะค่ะวันนี้ไปไหนทำอะไรคะวันหยุดล่ะคะอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกล่าวทักทายก่อนแล้วจ๋าอยากให้จำไว้เสมอนะคะว่า คนที่กล่าวทักทายก่อนน่ะ มีข้อดีอย่างหนึ่งนะคะคือเราภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า in control คือคนที่เหมือนกุมอำนาจไว้ในตอนนั้นแล้วอะค่ะทำไมเราต้องทำตัวหงอทำไมเราต้องทำตัวแบบ เหมือนรอให้คนอื่นทักก่อน อาจารย์ที่ต่ายนับถือนะคะ ท่านหนึ่งที่ต่ายเคยเรียนด้วยนะคะ ท่านบอกว่า เวลาที่เราทักทายคนอื่นก่อนเนี่ย คนที่กุมอำนาจคือเรา คนที่เป็นผู้นำในสถานการณ์นั้นก็คือเรา เพราะฉะนั้นคนที่เริ่มก่อนก็คือคนที่มีความมั่นใจถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นกล่าวทักทายไปเลยค่ะ ถ้าไม่รู้ว่าจะทักอะไรก็ ถามไปเลยค่ะ วันนี้สบายดีไหมคะ โอ้เสื้อสีสวยนะคะ อันนี้จะเป็นข้อที่ 3 ของเราถัดไปนะคะ ก็คือชมในสิ่งที่เราประทับใจในตัวคนคนนั้น แต่ต้องเป็นสิ่งที่เรามองเห็นทันทีนะคะ อย่างเช่นต่ายเป็นแอร์โฮสเตสใช่ไหมคะ เวลาที่เรายืน บอร์ดผู้โดยสาร คือผู้โดยสารกำลังเข้ามาในเครื่องบินนะคะ เวลาที่เราอยากจะรู้สึกว่าอยากจะสร้างอัธยาศัยที่ดี อยากให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นมิตร กับเขานะคะ เราก็ชมอะไรง่ายๆ ซึ่งตอนนั้นมันเร็วมาก คิดดูนะคะว่าเวลาต่ายบอร์ดผู้โดยสารเนี่ยบอร์ดถึงขั้นแบบ 200-300 คน ในเวลาเพียงแค่แบบ 15 นาที 20 นาทีต่ายต้องพูด welcome on board ไม่รู้กี่ครั้งนะคะ แต่เราต้องใช้ไหวพริบตรงนั้นนะคะ เป็นการ break the ice กับผู้โดยสาร เพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้า flight มัน delay หรือว่าอาหารมันหมดเนี่ย เราจะได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าตอนนั้นได้ เขาจะได้ไม่โกรธเรานะคะ เพราะว่าเราชมเขาไว้แล้วตั้งแต่ตอน boarding อย่างเช่น สิ่งที่ต่ายชอบก็คือผู้หญิงเวลาเดินทางจะแต่งหน้าสวยมาก จะใส่ชุดที่สวยที่สุดนะคะ จะแบบ fashionista มาเลยนะคะ แต่เป็นคนชอบแฟชั่นถูกไหมคะ เวลาที่ผู้โดยสารเดินมาแต่ก็จะ wow I love your style this shirt suit you very well อะไรอย่างนี้นะคะ คือแปลเป็นไทยง่ายก็คือเสื้อคุณสวยจัง ว้าวคุณแต่งตัวน่ารักจังเลย ว้าวเสื้อตัวนี้ดูดีมากเลยอะไรอย่างนี้บนตัวคุณนะคะ ก็เหมือนชมในสิ่งที่เราเห็นสั้นๆ โอ้เขาจะยิ้มไปทั้ง flight เลยค่ะ ทีนี้ไม่ว่าจะไก่หมด เนื้อหมดเขาก็จะแบบเขารักเราแล้วอะค่ะ อันนี้ง่ายๆนะคะ ชมในสิ่งที่เราเห็นแล้วเราประทับใจตอนนั้นนะคะ จะได้ดูไม่ fake นะคะ ทุกคนชมในสิ่งที่เราเห็นแล้วเขาก็รู้ว่าเรามองเห็นนะคะ อันนี้มีตัวอย่างเล่าให้ฟังอีกนะเล่าแล้วสนุก คือตอนนั้นต่ายไปเที่ยวฮาวายคนเดียวนะคะ ต่ายก็แต่งตัวแบบชุดซื้อตามซาร่าแมงโก้ปกตินะคะ แต่ก็ใส่แล้วแต่ก็เดินเที่ยวอยู่ของต่าย แล้วต่ายก็เดินผ่านหน้าร้านร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านขายของชำร่วยทั่วไปนะคะ แล้วเขาก็ยืนอยู่หน้าร้านแล้วเขาก็ทัก wow I love your outfit นะคะเขาบอกว่าชุดคุณน่ารักจังเลยนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าต่ายอ่ะอยากเดินผ่านหน้าร้านนั้นอีกทั้งวันเลย แล้วต่ายก็ยิ้มตลอดเลยหลังจากที่เขาทักอะคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเขาทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองนะคะ อันนี้ก็ซึ่งจะเป็นข้อถัดไปนะคะ ข้อที่ 4 คือ เราจะทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองนะคะทำได้ยังไงบ้างทำได้ตั้งแต่ ง่ายที่สุดเลย ง่ายมากๆที่จะทำให้คนอื่นรู้สึกดีกับตัวเองคืออะไรทราบไหมคะทุกคน ลองเดากันในใจก็ได้หรือพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ ลองเดาดูนะคะ อยากรู้ว่าทุกคนเดาได้ไหมว่าวิธีที่ง่ายที่สุดที่ทำให้คนอื่นรู้สึกดีกับตัวเองคืออะไรคะ คือการฟังเขาค่ะ ฟังในสิ่งที่เขาพูดนะคะ ถามในสิ่งที่เขาสนใจ อันนี้มาจากหนังสือ How to Win Friends and Influence People นะคะของ Dale Carnegie นะคะ ถ้าใครอยากจะสนใจเพิ่มเติมลองไปหามาอ่านได้นะคะ ซึ่งมันดีมากๆเลยต่ายอ่านไปประมาณ 3-4 รอบนะคะ ก็คือเหมือนอย่างเช่น เราจะทำยังไงให้ ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวกับความมั่นใจได้ยังไง ทุกคนรู้ไหมคะว่าเวลาที่เราทำให้คนประทับใจ เราทักทายเขาก่อนเรายิ้มให้เราฟังเขาเนี่ย มันส่งผลมาถึงตัวเรานะว่าเราเนี่ยเป็นคนมั่นใจในตัวเอง เรามั่นใจที่จะ handle สถานการณ์นั้นนะคะ ว่า เราเป็นตัวของตัวเอง คือเราไม่ต้องไปไหลตามกระแสสังคมนะคะ คือเราก็เป็นตัวของตัวเอง มันจะทำให้เขาเนี่ยเห็นจุดยืนว่าเราเลยนะคะ ว่าเราว้าว คนนี้มั่นใจในตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ได้ไปฟังคำคนอื่น หรือไม่ได้มานินทาคนอื่นให้เราฟัง ซึ่งข้อนี้นะคะ เป็นข้อที่ 5 ที่สำคัญมากๆนะคะทำไมแต่ถึงบอกว่าสำคัญ เพราะว่าการที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนมั่นใจในตัวเองเนี่ย เราต้องมั่นใจมาจากข้างในค่ะ การว่าจะมั่นใจมาจากข้างในเนี่ย เกิดจากว่าเราอยากให้คนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยนะคะ เมื่อเวลาที่ผ่านไปนะคะ เขาไม่ได้เจอเราอีกแล้วเนี่ย เขาจะจดจำเราแบบไหนนะคะ เขาจะจำว่าเราเป็นคนยังไง ถ้าวันนั้นที่เราเจอเขาแล้วเราเอาเรื่องเพื่อนมานินทาให้เขาฟัง หรือพูดสิ่งลบๆอะไรเงี้ยให้เขาฟัง เขาก็จะจำเราอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยากมั่นใจในตัวเองก็ต้องมาจากข้างในว่าฉันอยากให้เขาจดจำฉันเป็นคนแบบไหนนะคะ ก็ต้องมาคิดว่าอยากให้เขาจดจำว่าเราทำให้เขารู้สึกดีนะ เรายิ้มทักทายเขาก่อนนะ เราเป็นคนอัธยาศัยดี เราฟังเขา เราเป็นคนมั่นใจในตัวเอง เรามีจุดยืน อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่น่าสนใจนะคะ แล้วเขาก็จะจำเราในแบบที่เราเป็น ถ้าต่อไปเราต้องเจอกันอีกนะคะ เขาก็จะรู้ว่า อ๋อ คนนี้ไงครั้งที่แล้วที่เราได้คุยกันแล้วเราจำได้ว่าเขาทำให้เรารู้สึกดีนั่นเองนะคะ ซึ่งแต่อยากจะแชร์ก็คือมีเรื่องประมาณนี้เกิดกับต่ายบ่อยมาก คือเวลาที่ต่ายไปบินนะคะ กับเพื่อนๆหรือน้องๆ แล้วต้องไปบินเจอกันอีกรอบนึงนะคะ น้องๆจะเดินเข้ามาทักว่าพี่คะหนูเคยบินกับพี่นะคะ ซึ่งบางทีต่ายก็จะจำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง แต่ส่วนใหญ่ต่ายจะจำหน้าได้นะทุกคน แต่ต่ายอาจจะจำไม่ได้ว่าไปบินที่ไหน เพราะว่าบินเยอะมากนะคะ แล้วก็อาจจะจำไม่ได้ว่าเราทำไฟล์อะไรกันมานะคะ แต่ต่ายจะจำได้ว่าน้องคนนี้เราเคยมี good time ด้วยกันมาก่อนนะคะ เราเคยมี good conversation เราเคยคุยกันอะไรแบบในสิ่งที่มันได้ vibe ดีๆนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่ต่ายพยายามจะสื่อค่ะว่า เราเจอใครก็ตามให้เราคิดไปเลยว่าเราอยากผูกมิตรหรืออยากผูกศัตรูนะคะ เรา กล้าที่จะทักทายก่อนเพราะคนที่ทักทายก่อนนะคะ คือคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ เราไม่ต้องไปหงอไม่ต้องไปรอนะคะ ทักทายง่ายๆจากอะไรอาจจะจากการ ชมไปเลยในสิ่งที่เราเห็นเสื้อสวยจังเลย เสื้อตัวนี้มันซื้อมาจากไหนฉัน I like your style ก็พูดไปนะคะ อันที่ 4 คือทำให้เขารู้สึกดีง่ายๆ โดยการฟังเขาถามเขากลับในสิ่งที่เขาพูด แสดงความสนใจในสิ่งที่เขาพูด แล้วก็สุดท้ายเลยคือคิดว่าเราอยากให้เขาจดจำเราแบบไหน เวลาที่ ต่างคนต่างห่างหายกันไปแล้ว แล้วถ้ามาเจอกันอีก หรือเวลาที่เขานึกถึงเราอยากให้เขานึกถึงแบบไหนนะคะ ก็ก่อนจากกันนะคะ แต่ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ บอกว่าชอบเป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะ สำหรับคนที่รักการพัฒนาตัวเองนะคะ อยากเป็นคนที่เก่งขึ้น ดีขึ้น น่ารักขึ้น อัธยาศัยดีมากขึ้น มั่นใจมากขึ้น กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะคะ แล้วต่ายจะมาลงคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้ฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจะจากกันไปต่ายจะขออนุญาตฝาก quote ที่ต่ายชอบมากนะคะ เป็นภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวเราจะแปลให้ฟังนะคะ เขาบอกว่า people might not remember who you are, but people will remember how you make them feel นะคะ ก็คือเขาอาจจะจำไม่ได้หรอกว่าเราชื่ออะไรหรือเราเป็นใคร แต่เขาอาจจะไม่มีทางลืมเลยว่าเราทำให้เขารู้สึกยังไงสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย